สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yhoneky Smoothty นะคะ วันนี้เขาจะมารีวิว iPad Gen แปด บอกราคาไปยังอะบอกราคาไปยังอะบอกไปแล้ว น่าจะบอกไปแล้วแหละ ขอบอกว่าดิฉันไม่แนะนำทุกคน get ใช่ไหมเออก็เลยคิดว่าเออ cellular เนี่ยไม่เหมาะเพราะเราสามารถใช้ Wi-Fi ได้จาก สาธารณะและอาคารภายนอกทั่วไป เป็นราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทแหละ ไม่รู้ว่าลดหรือว่ากูจำราคาผิดอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ที่เขาจะมารีวิวนะคะ ก็จะมี iPad Gen แปด นะคะ สีดำของเขานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ เป็นแบบ Wi-Fi แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็น สามสิบสอง กิก Wi-Fi เช่นกันนะคะ มาดูว่าอันไหนดีกว่ากันหรือว่าเหมาะสมกับใครแบบไหน แล้วก็ข้อแตกต่างของน้องเขาเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากที่ของเขาก่อนละกันนะคะ ของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าสีชื่อสีมันอะคือชื่ออะไรอะทุกคน คือเราอะนะเป็นเยาวรุ่นที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคโนโลยี แล้วก็จะรีวิวในมุมของว่าแบบใช้งานยังไงนะคะ ก็คือของเขานะคะจะเป็น Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะทำไมพูดคำว่า แปด ไม่ได้วะ Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ สิบจุดสอง นิ้ว ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอ่ะกูพูดวน What? นั่นแหละนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาซื้อก็ราคานี้ แล้วก็ราคาปัจจุบันอ่ะก็ราคานี้นะคะ แล้วก็ที่เขาซื้อมาเนาะเขาซื้อคู่กับน้อง Pencil ด้วยนะคะ ก็คือน้องคนนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบน้องคนนี้เป็นเอ่ออันใหม่หรืออันเก่า ไม่รู้รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าทุกคน แต่ตอนซื้อมาประมาณ สามพันสองร้อย แต่เมื่อกี้ดูราคานะคะ เป็นราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทแหละ ไม่รู้ว่าลดหรือว่ากูจำราคาผิดอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็วันนี้จะมารีวิวแบบ การใช้งานเนาะ เพราะว่าไม่ถึงไงอะการใช้งานแบบเหมาะสมกับคนที่ใช้งานแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าถ้าถามถึงสเปคอะไรเงี้ยทางเราก็แบบว่าไม่ได้ฉลาด ไม่ได้ไต่ตรอง ไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ นั่นแหละจะมารีวิวการเหมาะสมว่าคนที่ใช้น้องคนไหนและต้องแบบไลฟ์สไตล์ประมาณไหนใช้อะไรเหมาะสมนะคะ ก็ทางเราเนาะรู้สึกว่าตั้งแต่ซื้อ iPad มาเนี่ย สิ่งที่ใช้บ่อยสุด เอาพูดจริงๆเลยปะพูดจริงๆ YouTube คือกูงงกับตัวเองมากว่าทำไมเราดู YouTube ใน iPad เราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรล้อเล่น ก็คือได้ประโยชน์ แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆที่ใช้บ่อยก็คือแอป YouTube นะคะอ่ะแล้วก็หลักๆเนาะที่ไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่ามันเชิงจิตใจเรื่องการใช้งานที่รู้สึกว่าเหมาะกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสีดำอ๋อเป็นรุ่น Wi-Fi ด้วยนะ ไม่มี cellular อ๋อเราขอบอกก่อนนะว่าทำไมเราถึงเลือกรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า cellular เนี่ยมันต้องมีเมมใช่ปะแล้วมันก็จะต้องเป็นคนที่อยากจะใช้ในตลอดเวลาในทุกๆสถานที่ใช่ปะซึ่งเรารู้สึกว่าเราอะเป็นนักเจอ Wi-Fi ดังนั้นดิฉันก็ไม่มีปัญหาด้านการใช้อินเทอร์เน็ตภายนอกอาคารบ้าน คือดิฉันสามารถไปหา Wi-Fi ได้จะเป็นเซเว่นห้างสรรพสินค้าหรือว่าสวนสาธารณะ เพราะเวลาเราทำงานใน iPad อะข้างนอกอะนานๆอะเราก็คงจะเป็นร้านที่มี Wi-Fi ทุกคน get ใช่ไหมเออก็เลยคิดว่าเออ cellular เนี่ยไม่เหมาะเพราะเราสามารถใช้ Wi-Fi ได้จาก สาธารณะและอาคารภายนอกทั่วไป ก็เลยเลือกเป็น Wi-Fi ครับผม เราเป็นคนที่ไม่เล่นเกมเนาะเราไม่เล่นเกมเลย คือเป็นคนไม่เล่นเกมเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เมมใน iPad อะก็ค่อนข้างเหลือเยอะ เพราะเป็นคนที่เพราะเมมมันจะแบบ เอ้ยเพราะเกมมันจะแบบว่าเมมเยอะใช่ปะเราก็แบบว่าไม่ค่อยเล่นเกม ไม่เล่นเกมเลยดีกว่า ก็เลยมีพื้นที่ว่างเยอะนะคะ คือแอปที่โหลดมาใน iPad เนี่ย ก็จะค่อนข้างคล้ายกับในโทรศัพท์ แต่ก็จะมีมากกว่าแบบมีนอกเหนือจากโทรศัพท์บางแอป เช่นแอปที่เขามีนะคะ ก็จะเป็นแอป อยู่ดีก็ลืมชื่องงมาก เป็นแอป Procreate นะคะก็คือแอปนี้นะคะสำหรับใครที่รู้จักก็น่ารู้จักเนาะ มันเป็นแอปที่แบบว่าวาดรูปอะเออใช้คำว่าวาดรูปอะไรประมาณนั้น เป็นแอปวาดรูปตกแต่งรูปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือซึ่งเขาก็ใช้แอปนี้ในการทำสิ่งต่างๆ เรื่องงานออนไลน์เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งรูปใน ไอ จี ร้านก็คือ ไอ จี นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแต่งรูปของเขาเองเวลาถ่ายงานสินค้าถ่าย product รีวิวอะไรเงี้ย เวลาตกแต่งอ่ะก็จะใช้ แอปนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นปก YouTube เขาก็ใช้แอปนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า เออ หลักๆที่ใช้ใน iPad อ่ะก็จะเป็นแอปนี้เนาะ นอกเหนือจากการบันเทิงอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือน้อง Disney Hotstar นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นค่อนข้างที่แบบเป็นแอปที่ค่อนข้างความจำเยอะหนักแน่น หนักเครื่องเหมือนกัน แต่ก็ยังรับไหวอยู่ น้องร้อยยี่สิบแปดกิกก็คือยังรับไหวอยู่นะคะ ก็คือใช้งานหนักๆก็จะเป็นแค่ YouTube Procreate เนาะ แล้วก็ Disney Hotstar นะคะ แต่สำหรับคนที่เล่นเกมอะเราก็คิดว่าโอเคนะ พอร้อยยี่สิบแปดกิกอะก็คือเยอะ ก็ค่อนข้างเยอะเลย คิดว่าน่าจะเล่นเกมได้มันอยู่นะคะ อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนาะ แต่บางคนที่เล่นเกมแล้วก็เหมือนที่พูดก็คิดว่าเหมาะนะคะ แล้วก็ถามว่าเรื่องกล้องบางคนอาจจะชอบถ่ายรูปหรือเปล่า คืออย่างกล้องอย่างเงี้ย เรามีถ่ายคลิป TikTok นะคะทุกคน เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนละกันว่าความชัดของคลิปอะก็จะประมาณนี้ครับ นั่นแหละทุกคนคือมันอะก็ไม่ได้ไม่ได้ชัดมาก แต่ก็ไม่ได้ไม่ชัดเนาะมันก็พอได้ถ้าเราเปรียบเทียบเรารู้สึกว่าความชัดของกล้องของเขาอะประมาณ iPhone หกเราความรู้สึกเรานะเพราะเราใช้ iPhone หก แต่ว่าถ้ากับอื่นๆมันก็ไม่รู้แต่เราก็เทียบกับ iPhone หก ก็ไม่ได้แบบเบลออะไม่ได้แบบโอ้โห อะไรเงี้ยก็ยังชัดอยู่ก็คิดว่าเรื่องกล้องก็โอเคนะ ส่วนอย่างอื่นแล้วเราก็ไม่ได้แบบใช้งานเยอะนะคะทุกคนก็คิดว่าเหมาะกับการทำงาน อืมแต่หลักๆเนาะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยอ๋อแล้วอาจจะมีคนที่ถามว่าแบบว่าถ้าดิฉันซื้อ iPad ดิฉันไม่ซื้อ Pencil ได้ไหม คือทางหลักการของร้านแล้วอะคือเขาอะไม่ได้บังคับเว้ย คือเขาไม่ได้บังคับว่าแบบดิฉันเออหล่อนซื้อ iPad หล่อนต้องซื้อ Pencil อะไรอย่างงี้ไม่ใช่มันได้เป็นแพ็กเกจคู่ แต่ว่าถ้าซื้อก็ต้องดูด้วยแหละเนาะว่าตัวเองอะใช้งานประมาณไหน ถ้าตัวเองอะคิดว่าตัวเองอะซื้อมาดูหนังแน่นๆเลยดูคลิปดูบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อมานะทุกคน แต่คือเขาอะจำเป็น เพราะว่า เขาใช้ Procreate เนาะ มันก็ต้องใช้ Pencil อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่เราจำไม่ได้แล้วนะว่าถ้าซื้อ Pencil พร้อม iPad อะมันจะคุ้มกว่าซื้อ i ซื้อ iPad แล้วก็ Pencil แยกหรือเปล่า มันจะลดราคาหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจอีก นี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ก็คิดว่าแล้วแต่ดุลพินิจดุลยพินิจของคนซื้อว่าแบบมันคุ้มไหมแล้วก็ได้ใช้ไหมประมาณนั้นนะคะทุกคนอืมนี่ก็คือจบไปนะคะสำหรับน้อง iPad Gen แปด Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะบอกราคาไปยังอะบอกราคาไปยังอะบอกไปแล้วน่าจะบอกไปแล้วแหละนะคะก็จะเป็นน้อง Gen แปด สามสิบสอง กิกสีขาวเออเนี่ยได้รีวิวความแตกต่างของน้องทั้งสเปคทั้งความจุแล้วก็สีนะคะอันนี้เป็นของน้องสาวนะคะทุกคน นี่ก็คือสีขาวแบบขาวจัวขาวน่ารักนะคะส่วนข้างหลังจะเป็นสีนี้ข้างหลังจะเป็นสีเงินเงินนะคะทุกคนแล้วก็จะมีโลโก้ Apple เวลาใส่เคสออกมามันก็น่ารักดีนะทุกคนอันนี้ของน้องสาวเขานะคะทุกคน ชื่อน่ารักมากเคสก็คล้ายๆกันนะคะอ๋อจะบอกว่าเผื่อมีคนแบบว่าอยากจะถามว่าซื้อเคสจากไหนขอบอกว่าดิฉันไม่แนะนำให้รู้ไหมดิฉันซื้อมาก่อนน้องนะคะก็ซื้อมาราคาสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยสามสิบประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็มันแพงมากทุกคนทุกคนดูแบบ วัสดุเขาดีทุกคนเนี่ยก็คือวัสดุของเขาอะคือมันแบบกองแกงมากแล้วคือเราอะไปเจอใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยก็คือร้อยกว่าบาทแล้วเราเพื่อนเราอะก็เลยซื้อเหมือนกันเลยจาก Shopee มาใช่ปะก็คือคุณภาพเหมือนกันแต่ร้อยห้าสิบบาทอะทุกคนก็เลยคิดว่าแบบมันไม่คุ้มและที่สำคัญ เราซื้อก่อนน้องใช่ปะน้องก็เลยคิดว่าอ่ะซื้อตามละกันจะได้จบๆจะได้ไม่ต้องไปหาร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมาราคาเหมือนกันเดะๆคือมันเหมือนกันเลยอะแต่ เนื้อไม่เหมือนกันทุกคนดูดิคือของเขามันจะแบบ สากๆอะของน้องเขามันจะลื่นๆอะทุกคนทุกคนดูออกปะวะห้ามความถามความรู้สึกอะเขาชอบสัมผัสของเขามากกว่านะแต่หมายความว่าแบบราคาเท่ากันรุ่นเดียวกันทำไมถึงได้ของไม่เหมือนกันทุกคนงงมากก็เลยแบบแล้วเราไม่มีสิทธิ์เลือกสติกเกอร์ด้วยอะ อยากเลือกสติกเกอร์อีกถ้าทุกคนก็เลยแบบจะไม่แนะนำร้านนะคะแนะนำให้ไปซื้อถ้าแบบเนี้ยไปซื้อแอปส้มก็ได้ไปซื้อ Shopee Lazada ก็ได้นะคะเพราะว่าแบบถูกกว่าแล้วก็คุณภาพเหมือนกันนะคะต่อเข้าเรื่องของเรานะคะก็ของน้องนะคะก็จะเป็น iPad Gen แปด สามสิบสอง กิก สีขาวนะคะ ขอดูราคาก่อนได้ปะลืม
A few moments later.
ปัจจุบันราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Wi-Fi เหมือนกันด้วยนะคะ ขอโทษมันไม่มี cellular รีวิวให้ดูอ่ะ เพราะไม่ได้ซื้อมาของน้องเป็น Wi-Fi เหมือนกัน ตอนแรกอ่ะอยากให้น้องใช้ cellular เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เราขอพูดในมุมของเราเนาะ เราคิดว่า ถ้าซื้อ cellular เนี่ยดี เพราะว่าเผื่อจะใช้ iPad ไปเรียนที่โรงเรียน พอที่โรงเรียนอ่ะมันไม่มี Wi-Fi คือโรงเรียนเขาอ่ะมี Wi-Fi นะเว้ย แต่แบบ get feel Wi-Fi โรงเรียนปะมันใช้ไม่ได้เนาะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าน้องมันมี cellular ก็น่าจะจำเป็น เพราะว่ามันต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนเนาะ ไม่สามารถหา Wi-Fi ได้อะไรเงี้ย แล้วโทรศัพท์โรงเรียนเขาอะโทรศัพท์ฝากก็ไม่สามารถแชร์เน็ตได้ให้ iPad ก็งงเหมือนกันว่า ฝากโทรศัพท์ฝาก iPad ก็เลยคิดว่ามันยังจะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเป็น cellular แล้วก็คงไม่จำเป็นอะเออเออก็คงช่างมันเถอะเพราะเราไม่รู้เนาะว่าอนาคตอะโควิดมันจะหายตอนไหนแล้วแบบมันอาจจะผ่านไปเป็นปีปีก็ได้เนาะก็เลยนะปัจจุบันก็เลยอะ ซื้อเป็น Wi-Fi นะคะแต่น้องคิดไงว่าดิฉัน ใช้เป็นสามสิบสองกิกรอดก็เลยแบบสามสิบสองกิกนะคะขอโชว์นะคะว่าน้องมีกี่แอป แล้วเมมเต็มแล้วนะคะทุกคนดู น้องเขามีแอปแค่เนี้ยทุกคน ห้าแอปเมมเต็มแล้วนะคะตอนเนี้ยความจุของน้องมี สามสิบเอ็ดจุดสี่ จาก สามสิบสอง ก็คือสามารถแบบโหลดได้แค่ห้าแอปก็คือเมมเต็มแล้วเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาว่าแบบเอ้ยรูปเยอะหรือเปล่า รูปของน้องเขานะคะทุกคน มีรูปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้ารูปถ้าถามว่าแบบเออเด็กๆอ่ะควรจะซื้อไปเรียนหนังสือไหมรุ่น Gen แปดคือมันสมควรอยู่แล้วเพราะราคาถูกแล้วก็ แล้วก็ง่ายอ่ะเออง่ายกับการเรียนนะคะแต่อยากจะแนะนำว่าน้องๆอ่ะ น่าจะต้องซื้อเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเพราะไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีแค่สามสิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะเนาะคิดว่าแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะมันจะคุ้มกว่ามันจะดีกว่าถ้าเราใช้ไปยาวๆอะเนาะเพราะว่าถึงสามสิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะราคามันก็ค่อนข้างห่างกันเนาะว่าแบบหลายพันอยู่อะแต่แบบเราก็ใช้ไปนานอะเนาะเราก็ควรจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดีกว่าเพราะว่าเนี่ยขนาดมีแค่แบบไม่กี่แอปอะก็เมมเต็มแล้วถ้าถ้าเด็กบางคนที่แบบว่ามีงานเยอะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเมมไม่พอเนาะซึ่งตอนนี้เราก็แก้อะไรไม่ได้นะคะน้องเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปกับน้องคนนี้เหมือนกันอ๋อแล้วก็ Pencil ก็คือใช้เหมือนกันนะคะราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันณปัจจุบันนะคะแต่ตอนที่ซื้อน่าจะ สามพันสองร้อย ก็เหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะแนะนำสำหรับน้องๆที่เรียนออนไลน์รวมถึงมหาลัยด้วยมั้งที่เรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า Gen แปดโอเคเลยแล้วก็ ควรจะซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกอืมคือ Gen แปดอะโอเคแต่ควรซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเพราะว่าสามสิบสองอะคือสำหรับโทรศัพท์อะมันก็น้อยเนาะแต่ยิ่ง iPad อะน้อยกว่าเดิมคือไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแนะนำอ๋อแล้วก็แอปสำหรับคนเรียนออนไลน์ก็อย่างที่คนรู้จักกันนะคะก็คือ Good Note เนาะเราเคยลองใช้ของคนอื่นนะคะคือไม่เคยโหลดมาใช้เพราะว่าดิฉันไม่ได้แบบจำเป็นจะต้องใช้ Good Note ก็เลยไม่ได้โหลดมาไม่งั้นก็อาจจะรีวิวให้ดูก็นั่นแหละก็คือ คนที่เรียนออนไลน์ก็น่าจะต้องใช้ Good Note ตาม step นะคะแต่มันเสียตังค์ป่ะประมาณสามร้อยป่ะไม่แน่ใจนะคะทุกคนอ๋อแล้วก็จะบอกว่า Apple Create ของเขาก็เสียเงินเหมือนกันนะคะแต่เขาว่ายังไงมันก็คุ้มนะคะทุกคนเพราะว่า ก็อยู่กับเราตลอดไปอะเนาะก็ตอนนี้เสียงเริ่มหายแล้วนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองลองคิดดูก็แล้วกันนะว่าแบบตัวเองเหมาะกับอะไรแต่ถามเรื่องสเปคอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงจะแบบโอเคนะเราว่าโอเคเลยแต่ว่าถามว่าเราเคยลองใช้ iPad ของคนอื่นอะ แบบแพงๆอะรุ่นอื่นอะรุ่น Air รุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเสถียรรู้สึกแข็งแกร่งกว่าจริงๆว่าเราซื้อมา iPad อะเราซื้อมาอาทิตย์แรกอะมันค้างเว้ยคือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคือเราก็ไม่ได้โหลดแอปเยอะเนาะแต่มันก็ค้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะรุ่นนะคะแต่ก็ ถ้าไม่ได้ชิ้นงานแบบระห่ำขนาดนั้น ก็คิดว่าโอเคเลยนะคะทุกคน <coughs> หลายทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าอ๋อแน่นด้วยแล้วก็ใครอยากให้เขาเนี่ยสอนทำติ๊กเกอร์ไลน์นะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย แล้วก็จะสอนที่เราสอนได้แหละเพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็แบบสอนหน้าที่เรามีความรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพูดไม่ไหวแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเขาจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะ แล้วก็ดูคลิปอื่นได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีให้ดูคลิปอื่นนะคะ ทุกคน
ขอคุยนิดเดียวไม่ขอต่อไปไม่
A few moments later.
จะบอกว่าแล้วก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีแบบโชว์แล้วก็ไปดูว่าอยากจะดูคลิปไหนก็ไปดูกันได้นะคะ คลิปอื่นๆคือแบบทำคลิปเยอะมาก คือตอนนี้ช่องเรามี หกสิบ กว่าคลิปแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจริงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันเยอะๆ กด sub กันเยอะๆนะคะ ทุกคนอยากจะฉลองครบหมื่นแล้วเนี่ยทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย วิว